สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561นะครับ 094353584 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเตาขนมเบื้องนะครับ บ้าบิ่นนะครับผมหรือบางคนนะครับทำขนมต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาด 15 คูณ 24 นิ้วนะครับ ขนาดขายดีเลย 2,800 บาทนะครับ ผมบายธินลักณ์นะครับ นี่นะครับดูงานนะครับ งานดีนะครับ นี่ นะครับ ดูงานกระทะนะครับหนาแน่นอนครับผมการันตีได้เลยนะครับ รายละเอียดดีนะครับผม ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ หรือนะครับ เรามีทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ 12คูณ20 2,200 นะครับ 14คูณ22 นะครับ 2,400 แล้วก็ 15คูณ24 2,800 แล้วก็ 17คูณ30 4,000 นะครับผมไซส์ 17คูณ30 ต้องสั่งล่วงหน้านะครับผม แต่ว่าไซส์ที่เหลือมีหมดเลยนะครับ สามารถนะครับนัดรับมาเอาหน้าร้านได้นะครับ หรือใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ สามารถนะครับเรียก Grab LINE MAN นะครับ หรือ Lalamove หรือขนส่งเอกชนทั่วไปมารับหน้าร้านได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ 094353584 นะครับ ขอบคุณครับ